สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่องสาระพันธุ์ไม้นะครับ จะพาเพื่อนๆมาทำน้ำกำจัดเพลี้ยกำจัดมดไล่แมลงกันนะครับเพื่อนๆนะครับ ด้วยธรรมชาตินะครับปลอดสารเคมีนะครับเพื่อนๆ3อย่างที่ใช้นะครับมีอะไรบ้างนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อน นี่ครับ อันดับแรกก็คือ หัวหอมครับเพื่อนหัวหอมใหญ่ครับ จะมีกลิ่นฉุนนะครับกลิ่นแรงครับแมลงนี่ไม่ชอบครับ นะครับ แล้วก็ นี่ครับมะกรูดครับเพื่อนน้ำมะกรูดเนี่ย นะครับ มันออก นะครับกลิ่นนะครับทำให้แมลงเพลี้ยหนอนมดไม่ชอบนะเพื่อนครับนี่ครับ แล้วก็อีกอย่างครับนี่ครับเพื่อนๆ ใบของฟ้าทลายโจรครับ อันนี้มีรสขมนะครับ ซึ่งแมลงไม่ชอบครับเพื่อนสังเกตว่าใบ ของเขาเนี่ยแมลงจะไม่กินเลยนะครับ ใบแมลงไม่ชอบเพื่อนๆนะครับ วิธีการนะครับ ต้องตำรวมกันก่อนนะครับ เริ่มเลยครับเพื่อนครับ ก็ ฝานมะกรูดก่อนนะครับเพื่อน นี่ครับ ฝานมะกรูดก่อนนะครับ ใส่ลงไปครับเพื่อนแล้วก็ตามด้วย หัวหอมใหญ่นะครับเพื่อน ก็ ถ้าน้ำประมาณ1 ลิตรนะครับ เพื่อนก็ใช้ ประมาณอย่างละ นะครับ หอมเนี่ย1หัวแล้วก็ หัวหอม1หัวนะครับ แล้วก็มะกรูด1ลูกครับเพื่อน เพื่อน เพื่อนก็หั่นนะครับ ตำให้ละเอียดเลยนะครับเพื่อนครับ นะครับ นี่ครับตำให้รวมกันเลยนะครับ3อย่างนี้ต้องรวมกันในน้ำ นะครับ ผมตำก็2อย่างฟ้าทลายโจรเนี่ยมันขมเพื่อนๆตำในครกไม่ได้ครับ เดี๋ยวแม่บ้านจะ <laughs> บ่นนะครับ ต้องตำข้างนอกครับ ซึ่งตำ2อย่างนี้ก่อนครับรวมกันครับเพื่อน ตำมะกรูดกับตำหัวหอมใหญ่ให้น้ำมันออกนะครับ ยิ่งตำให้ละเอียดเท่าไหร่นะครับเพื่อน มันก็จะทำให้มันจะมี กลิ่นมีน้ำอะไรออกมาเยอะครับ อันนี้ทำจากธรรมชาติล้วนๆนะครับเพื่อนแค่3อย่างครับธรรมชาตินะครับ ไม่มีสารเคมีครับไม่มีสารตกค้างนะครับ ตำให้ละเอียดนะครับ อันนี้ เราจะทำน้ำ นะครับกำจัดเพลี้ยหนอนแล้วก็ไล่มดไล่แมลงนะครับ ตามให้เรียนเลยนะครับเพื่อน นะครับ โอเคครับตามให้เรียนเลยนะครับ นะตอนนี้ผมก็ได้ตำ นะครับหอมแดงหอมหัวใหญ่ละเอียดแล้วนะครับแล้วก็ตำ มะกรูดลูกมะกรูดนี่ก็โอเคละเอียดแล้วครับแล้วผมก็ตำฟ้าทะลายโจรนะเพื่อนเห็นไหมครับนี่ครับ ละเอียดเลยนะครับเพื่อน นะครับ เสร็จแล้ว ก็เอา นะครับทั้ง3อย่างนะรวมลงเทลงไปในน้ำครับผมใช้น้ำ1 ลิตรนะครับเพื่อนครับนี่ครับ โอเคครับ ใช้น้ำ1 ลิตรนะครับ ใช้มือก็ได้ครับเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับไม่มีสารเคมีนะครับ นี่ครับ แล้วก็เอาฟ้าทะลายโจรนะครับผสมเข้าไปในน้ำด้วยนะครับเพื่อน3อย่างนี้นะครับ ดูสังเกตดูว่าน้ำฟ้าทะลายโจรนี่เขียวเลยเพื่อน ครับ3อย่างเลยนะครับ โอเคได้ละ นี่ครับเพื่อน นะครับ มันก็คนให้เข้ากันเลยครับ ทั้งฟ้าทะลายโจรนะครับทั้ง หอมหัวใหญ่นะครับเพื่อนแล้วก็มะกรูดนะครับลูกมะกรูด คนให้ทั่วเลยครับ คนให้น้ำมันเข้ากันครับทั้ง3อย่างนะครับ โอ้กลิ่นแรงมากครับเพื่อนเพราะว่า กลิ่นแรงแบบนี้เนี่ยมดแมลงเพี้ยอะไรไม่ชอบครับ เพี้ยก็ตายนะครับเพื่อนแล้วก็มดก็ไม่ชอบแมลงก็ไม่ชอบหนอนยิ่งแล้วครับ ได้กลิ่นพวกนี้นี่มดจะหนีเลยครับแมลงจะหนีเลยครับ โอเคครับเพื่อนโอเค นี่ครับคนให้เข้าเลยนะครับ ใช้มือ ขยำมันเข้ากันทั้ง3อย่างเลยนะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนพอได้แล้วเพื่อนๆก็ เห็นไหมครับ นี่ครับ กระป๋องฉีดเพื่อน ใส่กระป๋องฉีดได้เลยนะครับ ก่อนจะใช้กระป๋องฉีดเพื่อนต้องกรองนะครับต้องใช้ตะแกรงกรองเพื่อไม่ให้มี อะไรตกค้างนะครับ ก่อนนะครับเพื่อน โอเค กรองใส่ขันกันเลยกันครับ กรองนะครับ กรองเอาแต่น้ำนะครับเพื่อน นะครับ โอเคครับกรองเอาแต่น้ำครับ ไอ้ที่เหลือก็เอาไปทำเป็นปุ๋ยได้ครับ นี่เอาไปทิ้ง เอาไปเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ได้ครับเพราะว่าเป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วเราก็ได้น้ำยากำจัดเพลี้ย นะครับ หนอนไล่มดไล่แมลงแล้วครับสูตรธรรมชาตินะเพื่อนก็คือหัวหอม1หัวนะครับมะกรูด1ลูกแล้วก็สมุนไพรฟ้าทะลายโจรนะครับ ตามรวมกันกลายเป็นน้ำแบบนี้ครับแล้วก็เท ใส่ขวดที่จะฉีดนะครับเพื่อน โอเคครับเทเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับเพื่อน นี่ครับ โอเคครับ ใส่กระป๋องเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปฉีดไล่มดไล่เพลี้ยไล่แมลงกันดูครับ ไปครับ นี่ครับ ตอนนี้เพื่อนเห็นใช่ไหมครับว่ามดมันกำลังขึ้นบ้านนะครับ เต็มเลยครับ เดี๋ยวผมจะใช้น้ำยานี้ฉีดครับ เพื่อนเห็นไหมครับ นี่ครับเพื่อนเห็นไหมครับ พอมดมันโดนน้ำยาที่ผมทำขึ้นมานะครับ มันได้กลิ่นปุ๊บมันเริ่มหนีแล้วเพื่อน สังเกตเห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เริ่มหนีแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ พอมันได้กลิ่นน้ำยาปุ๊บมันจะหนีนะครับเพื่อน มันเหม็นครับ กลิ่นนี่มันเหม็นแล้วก็ทำให้แมลงนี่หนีเนี่ยครับเพื่อนเนี่ย นี่ครับ ฉีดตามให้ทั่วเลยครับ ปลอดภัยครับ มันเป็นธรรมชาติครับเพื่อน นี่ครับ ดูครับ เพื่อน มดนี่ พอได้กลิ่นฉุนๆ ของหอมของมะกรูดแล้วหนีแล้วครับเพื่อน นี่เริ่มหนีแล้วครับ นี่เห็นไหมครับ ไม่ขึ้นแล้วครับเพื่อน หนีแล้วครับ นะครับ มดหนีแน่นอนครับเพื่อน เห็นไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปฉีดเพลี้ยดูครับ นี่ครับ เพื่อนๆ เห็นเพลี้ยไหมครับ แล้วก็มดแดงนะครับ มันเอาเพลี้ยมาเลี้ยงตรงต้นไม้นะครับ ฉีดน้ำยาแล้วเพื่อน น้ำยาที่ทำขึ้นเองตามธรรมชาติครับเพื่อน นี่ครับ ฉีดทั่วเลยครับ นี่ครับเพื่อน ฉีดเรียบร้อยครับ สังเกตว่ามดเนี่ยนะครับ เขาจะหยุดนิ่งนะครับ เพราะว่ามันมีกลิ่นของนะครับ หอมใหญ่นะครับ ฟ้าทะลายโจร แล้วก็มะกรูดนะครับ ทำให้แมลงมดพวกเนี้ย เพลี้ยพวกเนี้ยกลัวครับ เพลี้ยก็จะตายครับ มดก็จะหนีครับเพื่อนๆ นี่ครับ นะครับ ง่ายครับ ทำง่ายๆ เลยครับเพื่อน ที่ผมบอกไว้ครับ ได้ผลแน่นอนครับ โอเคครับ เพื่อนๆ ลองไปใช้ที่บ้านดูนะครับ บ้านใครมีมด มีแมลง มีเพลี้ยครับ สามารถไล่มด ไล่แมลง กำจัดเพลี้ยได้จริงครับเพื่อนครับ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ ให้ช่องสาระพันธุ์ไม้ด้วยนะครับ มีอะไรเพื่อนๆ ก็สอบถามใต้คลิปครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ